คำเตือน คลิปนี้มีการเล่นแบบ realistic หรือการเล่นแบบสมจริง เพราะเราเล่นเกมในระดับยากสุด หากท่านผู้ชมใดดูคลิปนี้แล้วรู้สึกไม่ชอบไม่ถูกใจก็ขออภัยมาณคลิปนี้ด้วยนะครับ กราบในท่านต้องกับรายการไม่โก Kori FushiNo เหมือนที่จะเล่นเกม Call of Duty WWII นะครับผมในภารกิจที่ ห้า กันแล้วนะครับผมแล้วก็เล่นในระดับยากสุดๆเลยนะครับผมนั่นก็คือระดับ Veteran นะครับผมระดับยากนะครับผม ช่วงไหนผมเงียบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมต้องใช้สมาธิในการเล่นนะครับเพราะว่าเราเล่นในระดับยากสุดนะครับผมส่วนเรื่องการแปลภาษาผมจะไม่แปลเหมือนเดิมเหมือนคลิปที่ผ่านมาเลยนะครับผมนะครับสไตล์ของผมก็คือพูดเรื่อยเปื่อย
Soon this nightmare will be over.
นะครับ เล่นเล่นเอามัน
If you're stopped, your cover story must be ironclad.
นะครับผม ไปพร้อมลุยแล้ว ผมในภารกิจนี้เราจะ รับบทเป็น
Let's go again.
นางสาวนะครับผม
You are Gerda Schneider, a military attaché.
นางสาวปลอม ตัวเป็น spy นะครับผม
You were sent by Herr Spiegel and foreign intelligence to arrange for Heinrich's safe evacuation to
เพื่อกำจัด เป้าหมายบุคคล สำคัญอย่าง commander นะครับ ตอนนี้เรามากัน สาม คนแต่
Take some time to review the dossier.
จริงๆมันมีทั้งหมดสี่คนแหละนะครับ อ่าเช็คครับผม อีกคนนึงมันอยู่ข้างในไงซึ่งเราก็ต้องไปหาเขาก่อน นี่คนนี้นะครับผม เป็นเพื่อนเรานะครับ บัตรประชาชน
This is our one chance.
ตรวจเช็คได้นะครับ
Recruiting our inside man came at a terrible price.
เป็น paper paper เอาไว้ให้
We have to find him and exchange your briefcase for his.
คนที่ตรวจ เอกสารดูได้นะครับผม ปลอมซะเนียนนะครับผม
Hopefully, he's obtained the explosives we need to blow the gates.
ปลอมซะเนียน
You worry too much, Major.
ไม่ให้ พลาด ห้ามพลาดเลย
That's my job.
ภารกิจแบบแทรกซึมเข้าไป ให้ไวเลยนะครับผม
I'll meet you in front of the garrison when the operation is complete.
ภารกิจช่วงแรกๆจะเป็นภารกิจ speedrun เอ้ยไม่ใช่ speedrun อะไร ภารกิจช่วงแรกๆจะเป็นแบบแทรกซึมนะครับผม เราจะต้อง
Who sent you?
Herr Spiegel.
speedrun เข้าไป
Good.
นะครับ
Whatever happens, once you make the trade, you must maintain possession of the briefcase at all times.
ไม่ยากเพราะว่ามัน ไม่มีอะไรมาก จริงนะครับผม คนที่เคยเล่น Call of Duty แล้วเป็นภารกิจ stealth เนี่ยจะรู้ดีกันนะครับผม
I've come this far.
มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อ นิดๆ หน่อยๆสำหรับผม
I'll be damn sure I'm going to finish it.
นะครับ สามารถ speedrun ได้นะครับ Revolution นะฮะ ในเดือนสิงหาคมวันที่ ยี่สิบห้า ปี หนึ่งเก้าสี่สี่ ประเทศฝรั่งเศส
Guten Abend.
นะครับผม จังหวัดปารีส
Papiere bitte.
กด M เช็คได้ ดู โอเค เช็คระหว่างทางได้กันลืมนะครับ ตอนที่เราเล่นครั้งแรกก็คือจำเอาจำเอาเลย คือถึงขั้นแบบเปิดโทรศัพท์ถ่ายรูปอะนะ
Fahren Sie weiter.
ไป
Die Papiere bitte.
มามา
Und bitte reichen Sie uns Ihre Tasche.
เช็คกระดาษตรวจกระดาษตรวจของด้วยตรวจสิ่งผิดกฎหมาย แล้ว ก็สิ่งผิดปกติ
Bitte sehr.
โอเค ให้ไวเลยจ้า ด่านแรก ก็จะ easy หน่อย
Ich habe Sie hier noch nie gesehen.
นะครับ
Was ist der Grund Ihres Besuchs?
โอเค ส่งข้อมูลนะครับ กด Control ส่งข้อมูลอย่างเดียว
Ich habe Reisedokumente für Polizeiführer Heinrich.
นะครับ
Ich wurde darüber nicht informiert. Aber Ihre Papiere scheinen in Ordnung zu sein.
ไม่ต้องรู้หรอกนะ ครับ
Sie können weiter, Fräulein Schneider.
โอเค ผ่านไปได้ด้วยดี ไม่มีอะไรมาก <coughs> มายืนตรงนี้ยืนอย่างเก๊กหล่อ
Now remember,
อย่างกับนายแบบนาง
your contact's name is Fisher.
แบบ
He's wearing a grey officer's uniform.
อันนี้ โอ้โห เครื่องอะไรวะเนี่ยเบลเลอร์เลย
Tell me the passphrase.
แต่ก็ช่างมันเถอะ ไปดูต่อไป
Berlin.
Good luck.
ผมชอบเดินเล่นนะครับผมตาม map ต่างๆเนี่ยเดินเสพบรรยากาศนะเสพบรรยากาศมากกว่าการแปลอีก ผมไม่ใช่สายแปลเอาง่ายๆไม่ใช่สายแปลเลย เคยลองแปลแล้วเคยทำคลิปแบบแปลไปเล่นไปแล้วแล้วเล่นระดับยากสุดเลยนะปรากฏว่าไม่ใช่สายผมอ่ะมันไม่ค่อยมีสมาธิในการเล่นอ่ะ กลายเป็นแบบว่าระหว่างถ่ายคลิปนี้ผมตาย เพราะว่า ผมไม่มีสมาธินะครับเกมนี้ต้องใช้สมาธิสูงมากนะครับผมแล้วก็ ระบบเลือดในเกมนี้ก็น่าจะรู้ว่ามันเป็นระบบแบบคลาสสิกนะครับมาเก็บกุญแจก่อนเลย โอเค กรึบเรียบร้อย speedrun อย่างรวดเร็ว ให้ไวเลยจ้า Search the basement เอาเจอผู้หญิงโดนลากแล้ว เอาละ อุ้มไปเลย โอ้ที่รักจ้ะฉันรักเธอ กด F ไปช่วยนางหน่อย ไม่น่าใช่ชาวยิวนะครับผม ถ้าเป็นชาวยิวนี่ไม่ไม่น่าเหลือนะครับผม มา หยิบมีดแล้วกด F รัว ปักเข้าแขนเข้าที่คอกล่องเสียงพัง ไม่ต้องร้อง
Mais qu'est-ce que...
เป็นการเก็บ เงียบนะครับแต่การตายแบบนี้
Restez cachés. La résistance sera bientôt là.
โคตรทรมานนะฮะ
Vos camarades sont en chemin.
เป็นชาวฝรั่งเศสนะครับผมไม่ใช่ชาวยิว ถ้าเป็นชาวยิวนี่ไม่น่าเหลือนะครับ ก็น่าจะรู้อยู่เยอรมันนี่คือแบบกวาดล้างชาวยิวนะครับผม แต่เราไม่อยากจะพูดมาก เพราะว่ากลัวคลิปแดง <laughs> มาปิดลิฟต์ เข้าลิฟต์เลย ให้ไวเลยจ้า ใช้ลิฟต์จากใต้ดินนี่แหละ ไอ้พวกนั้นมันนั่งกงเหล้าเมาอย่างเดียว โอเคโหบรรยากาศช่างเงียบ ลิฟต์ก็ทำมาจากไม้ แต่เดี๋ยวนี้ทำมาจากเหล็กนะครับ โอเค ลิฟต์สองชั้น
Nach einer weiteren Nachtschicht aus.
มาว่ามา
Ich glaube,
เจ๋งไงนี่ ไง
Entschuldigen Sie bitte die Störung, mein Herr.
เพื่อนเรา อยู่นี่
meinem Bett.
Wie kann ich Ihnen helfen?
ให้ไวเลย บอกโคดลับ
Haben Sie die Werke Verlaines gelesen?
โอ้ ฉันชอบไปกินหมูกระทะมากเลย เธอจะไปกินด้วยไหม
Ja, das Herz mag ich besonders gerne.
ไปได้เลย เดี๋ยวพาไปใน ห้อง
Es ist auch einer meiner Lieblingsgedichte.
จัดไปครับวัยรุ่น
Bitte hier entlang, Fräulein.
ครับเชิญกินตับตรงนี้ครับ ลุยครับ ให้ไวเลยจ้า มันต้องพูดอ้อมๆนะ เวลาบอกคนลับต้องพูดอ้อมๆ ถ้าพูดตรงๆปุ๊บ ไอ้พวกที่อยู่ข้างด้านข้างคือมันจะฟังนะครับผม อย่าไปดูถูกคนในออฟฟิศนะ คนในออฟฟิศนี่คือมีแต่ระดับกะทิอะนะหัวกะทิทั้งนั้นเลยโคตรน่ากลัวนะครับ
Must be brief.
เวลาสู้ตัวต่อตัว นี่หัวกะทิจะได้เปรียบ
Are you ready to make the exchange?
นะครับผม เพราะ ว่ามันเชี่ยวชาญ
No, you're out of
มันเก่ง
I'm late for a meeting.
นะครับ อย่าไปดูถูก
I have the explosives in a case matching yours.
นะ ในประเทศไทยก็มีนะที่แบบ ว่าระดับหัวกะทิ
I have to make the swap in the wall.
แล้วมีกันเยอะด้วยนะใน ออฟฟิศอะไม่ใช่แบบคนตัวจวมๆนะ
Lead the way.
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือแบบคนระดับหัว
Use your cover to get in behind this office on the third floor.
กะทิสติปัญญา ดี เยอะ มากนะครับผมอย่า
From there you can cut across to the north wing and avoid the checkpoints.
ไปดูถูก ถึงแม้ภายนอกแบบว่ามันจะนิ่งๆไง แต่ภายในก็คือแบบมึงเอาจริง
Together.
เลยนะมันเก่งนะบอกก่อนนะ
Go now, and I'll meet you in the ballroom.
พวกทางทหารอะไรเงี้ยต้องระวังนะครับผม พวกระดับหัวกะทิเนี่ยมันรู้ มัน มันเก่งอะเอาง่ายๆเก่ง มันเก่งทุกอย่างทุกด้านจริงนะครับ ดื่มเบียร์ยังเก่งอะคิดดูอะ <laughs> อย่าให้พูดถึงเลย โอเค เข้าไป เจอกับ
Guten Abend.
commander นะครับ
Kann ich Ihnen behilflich sein, Fräulein?
ให้เราเข้าไปหน่อย
Ja, ich habe Reisedokumente für Herrn Heinrich.
เอ้ย ชน เอ้ย
Ist er da?
เอ้ย
Nein, er ist momentan in einer wichtigen Besprechung.
ไปสักทีดิ มีการหนึ่งคน ข้างหลังสอง
Sie können gerne in seinem Büro warten.
รวมทั้งหมดสามคน
Er kommt gleich zurück.
เข้าไป ไม่มีอะไรมาก เปิดประตู เย้ เปิดประตู หน้าต่าง เพื่อรับแอร์เข้ามา นะครับ รับอากาศเข้ามา โอ้ย เข้ามาละ commander นี่คือเป้าหมายที่เราจะต้องเก็บนะครับ อ่า
Verzeihung, Herr Kommandant.
อย่าถามเยอะนะครับ
Ich wollte gerade nur etwas frische Luft schnappen.
บรรยากาศ โอ้ บรรยากาศภายในนี่อบอุ่นเหลือเกิน จุดเตาผิงด้วย
Ich bin Gerda Schneider.
อากาศเมื่อก่อนมันแบบ มันจะหนาวไง
Ich komme aus Berlin, um
นะครับต้องเข้าใจด้วยอากาศ เมื่อก่อนมันจะหนาวมากมันไม่ได้ไม่ได้เหมือนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันร้อนนะครับ
Ihnen Ihre Reisepapiere zu bringen.
Fräulein Schneider.
ผม แต่ประเทศไทยยังยังดีอย่างเดียวนะก็คือมันมีฝน ตกไง
Ich habe auf Ihren
อากาศเย็นแทบจะตลอดตลอดเวลานะครับ
Auslandsstudium gehört.
แต่พอช่วงไหนเข้าเดือนเมษายนนี่คือ เตรียมรับหายนะเลยผมเล่นคอมแทบไม่ได้อะนะช่วงเมษาอากาศร้อน
Es war in Cambridge?
Ja,
เล่นคอมไม่ได้เลย
das ist richtig.
นะครับ ถ้าจะเล่นคอมนี้ก็ต้องเปิดแอร์
Wenn es Ihnen jetzt recht ist, kann ich Ihnen Ihre Reisepapiere zeigen.
นะเพื่อให้คอม มันมันเย็นนะครับผม ถ้าเปิดระหว่างอากาศร้อนๆนี่คือคอม ระเบิดแน่นอนนะครับรอบที่แล้วนี่การ์ดจอของผมเสียไปแล้วตัวนึงผมเลยต้องเปลี่ยนนะครับผมจากซีรีส์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์
Da kommen wir noch.
Ti เปลี่ยนเป็น หนึ่งหกหกศูนย์นะครับผม
Vielen Dank.
จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์
Danken Sie noch nicht.
เลย นะครับผมผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมราคา ห้าพัน นะครับผม
Fräulein Schneider.
ราคาการ์ดจอมันตก
Now,
นะครับ
if you will indulge me,
มันตกไปแล้วช่วงนี้นะครับผมผมก็เลย แบบ
perhaps we can converse in English, as you know I'm sure practice makes.
หวานเจี๊ยบ เลยนะครับผม นะสำหรับ สำหรับผมนี่ก็คือเรื่องการแต่งคอมนี่คือยังไม่ค่อยอยากจะแต่งอะไรมากนะครับผมเพราะ ว่า
Nehmen Sie das Platz.
อยากไปเที่ยวมากกว่า
Have a seat.
นะครับเพราะว่าผมแต่งคอมแล้วมันแบบไม่รู้จะแต่งอะไรต่อแล้วอะนะเกม
So,
แทบจะทุกเกมอะคือผมเล่นได้หมดนะครับผมยกเว้นไอเกมที่มันใช้
Herr Gruber sent
Unreal Engine ห้าไอ
you to arrange
Unreal Engine ห้า นี่คือผมเล่นไม่ได้ผมแตะไม่ได้เลย
my departure. I
นะฮะ
am.
แตะได้แค่แบบ Unreal Engine สี่เนี่ยอ่า Unreal ไอ Unreal Engine สี่ มัน ยังมันใช้ได้ไงนะครับยังเล่นได้เล่นได้ปกตินะผมแต่ถ้าเป็น
It was Herr Commander Spiegel.
Unreal Engine ห้า นี่ผมไม่ไหวยอมรับเลยไม่ไหว
Very good.
มันต้องใช้คอมแรงๆแรงมากแรง จริงๆนะครับผม
One cannot be too careful these days.
ถ้าเป็น Unreal Engine สี่ นี่ก็จะเป็นเกม Police Simulator นะครับผมอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับผม Police Simulator นี่ก็ไป แวะดูได้นะครับผมผมเคยทำช่องไปแล้วนะครับ
Let us try. To my return to the fatherland.
อันนั้นการ์ดจอต้อง ประมาณ ซีรีส์ต้องพันอ่ะหนึ่งศูนย์
The French deserve each other.
ห้าศูนย์ Ti ก็ใช้ได้นะครับผมนะแต่เป็นการ์ดจอซีรีส์พันนึงเนี่ย
But my God,
ใช้ได้นะครับผม
I will miss the cuisine.
แต่ก็มีแอบกระตุกนิดๆหน่อยๆนะครับผมถ้าเป็น Unreal Engine สี่ นะครับผม
Take the ortolan.
นะแม้กระทั่ง Modern Warfare
Tiny, delicate songbird.
สองพันสิบเก้า
Its eyes
ก็ต้องอัปเกรดอีกนิดๆหน่อยๆคอมอ่ะผมผมต้องไปผมถึงขั้นแบบเพิ่มแรมอ่ะนะตอนที่
poked out. Gorgeous.
Modern Warfare สองพันสิบเก้า ออกมาออกมาขายอ่ะผมไปเพิ่มแรมเลยนะครับ ผม
And then
ก็เล่นลื่นปกตินะครับผมการ์ดจอก็หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์
brownie.
Ti เหมือนเดิมนะครับผมใช้มานานมากเลยหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti เนี่ยใช้มาประมาณอ่าซึ่งมาตอนไหนอ่ะปีสองปีสามปี สี่
I'm not sure what I will miss
ประมาณห้า ห้าเกือบหกปีอ่ะการ์ดจอตัวเก่าของผมอ่ะ
Savoring the sweet flesh
นะผมรักษาไว้อย่างดีเลยใช้อย่างดีนะผมช่วงหน้าร้อนผมจะไม่ค่อยเล่นเกม
or watching it thrash.
เพราะว่ากลัวการ์ดจอระเบิดกับฮาร์ดดิสก์ระเบิดประมาณนั้นเองนะครับมันก็เลยแบบว่าต้องระวังมาก
But there is one thing of which I am
เราก็ต้อง เก็บตังค์เผื่อด้วยนะครับผม
certain.
ต้องเก็บตังค์เผื่อด้วยถ้าไม่เก็บตังค์นี่คือทุกอย่างชิบหายวายวอดหมดนะ ครับ
Watching your son flail as
แต่หลายคนจะประมาทเนี่ยไม่ค่อย
he drowned under my boot
จะเก็บตังค์เท่าไหร่พอเวลาคอมพังปุ๊บก็
gave me the greatest pleasure of all.
ก็ไม่เล่นนะครับผม ทิ้งเลยเฮ้ยกูกำลังพูดเรื่อยๆเลย <laughs> แม่งให้ไวเลย F ยาว F ยาวเข้าท้องจิ้มไส้ไหลนี่แม่งข่มขืน ข่มขืนกู มานี่เลย
This
นี่
is for my comrades.
สำหรับ commander มาดึงออกมายังไม่พอครับมีอีกแผล
This
นี่ สำหรับลูกชาย
is for my son.
ว่ามายังไม่พออีกดึงออกมาแน่นจริงๆนี่สำหรับเรา
Is for me.
เรียบร้อยดับสนิท
Vive la Résistance.
ตายชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนะครับหลับไม่ตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้ตื่นขึ้นไปลุยเปิดหน้าต่างหนีอย่างเดียวให้ไวเลยโอเคงงงงงงงเกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรหรอกแค่แก้วแตกเดินเข้าไปมาว่ามาข้างในมีทหารอยู่แต่ไปละแหมแทงสนุกกันเพลินเลยโอเคเข้าไปแล้วจ้าให้ไปเลยห้องประชุมประชุมลับนะครับมาว่ามา
Die gewünschten Berichte aus Berlin sind gerade gekommen.
สวัสดีครับ เพื่อน กำจัดเป้าหมายสำเร็จแล้วนะ
Danke. Ich werde sie mir schnellstmöglich ansehen.
<laughs> โอเคแต่โอ้ holy shit มันชี้มาหาเราว่ะ
In Ordnung.
ให้ไวเลยให้ไวเลยแย่แล้วมันจับ spy มันรู้ว่าเรา spy เร็ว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 ให้ไวเลยไปให้ไวมีการโป๊ะแตกว่ะโป๊ะแกโป๊ะแตกกันเล็กน้อยเดินไปอย่างรวดเร็วด้วยความเร็วแสงไปเจอเพื่อนโอเคตามแล้วโอ้แม่ง
Halt!
สวัสดีครับแบงค์วงแคสหน้าตาอย่างคล้ายเลยไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนมาเนี่ยคอนเสิร์ตหน้าเล่นที่ไหนครับผมแบงค์วงแค
Geben Sie mir sofort Ihre Papiere!
ส
Ist das Blut an Ihrem Ärmel?
Ich fürchte, das ist Tinte.
<laughs> พี่แบงค์ไปเล่นที่ไหนโอ้คนนั้นหน้าเหมือนใครแบงค์เลย
Heute ist einer dieser Tage.
แบงค์วงแคส
Legen Sie Ihre Aktentasche zur Inspektion auf den Tisch.
ตกใจเลยแม่งไง ตรวจอีกแล้วแต่ บอกไปก่อนว่าเราตรวจที่ใต้กระไดมาแล้ว
Die Tasche wurde unten überprüft.
Fräulein, Ihre Tasche!
เอาเฮ้ยไม่ยอมอ่ะ ปืนจ่อหน้าไอ้แม่งเพื่อนมาช่วยให้ไวเลยเข้าไปเข้าไปเดี๋ยวเคลียร์
Sofort!
You never disappoint.
แตกนิดหน่อยนะ ครับ
We've been compromised.
พวกเราก็โดน จับ
The whole bloody place is
โดนจับไปคนหนึ่งละ
They captured our contact.
แล้วก็
Tell me you mean it.
เราก็ต้องไปช่วยอีกประตู ก็ต้องระเบิดอีก
Yes, I have the explosives.
เอาก็ทำทั้งสอง อย่างเลย
We're staying on mission.
นะครับไม่ยาก หรอก
We'll rendezvous in the courtyard after you plant the charges.
ภารกิจ stealth ง่ายนิดเดียว งานจะเหนื่อยหน่อยเยอะหน่อยดังนั้นแหละช่วยโลกไปดีไว้
Have to be quiet.
มีปักคอ stealth อีกแล้วจ้าจังหวะนี้
Too exposed.
เคลียร์ไม่มีอะไรใช้กุญแจข้างหน้าหนึ่งอุ้ยสอง หลบก่อน มันผ่านไปละ ลุย เก็บ ช่วยเพื่อน เฮ้ยหันมาดิ หันตูดมา ขยับอะไรตั้งหนา ล่ะโอเค
Thank you. I'll be here if you run into trouble.
เก็บอาวุธกันแตกกันเหนียว เผื่อฉุกเฉิน เคลียร์ มาวางระเบิด วิ่งไป เก็บไป
Just one more.
จุ โอเค ตัวนี้ เอามีดปากคอ คอนเซปต์ step เดิม เข้าหัวสุดหยาบ เล็กนิดเดียว ต้องเล็งดีๆ อย่าประมาท โอเค ไม่มีอะไร เฮ้ย มันมาวะขึ้นข้างบน ให้ไว ให้ไว อันนี้ยิงเลย เพื่อป้องกันการโดดเด่น ต้องไปแบบลับๆ
Vor Betreten des Gebäudes werden alle Papiere überprüft.
เคลียร์ ว่ามา วิ่งไป ลวง โอเค โอเค ผ่านไป อย่างแนบเนียน speedrun เลย
Now it's up to you and your team, Daniels.
ตาทีเดนิเอลแล้ว ตาเราแล้วนะสลับบทบาทเป็นเดนิเอล
You're late.
โอเค จับเวลาแล้ว ว่ามา
We should go now.
โอเค เต็มตัวรอเวลาก่อน รอเวลาบึ้มๆก่อน ใจเย็น พร้อม โอเค เอาเลย ลุย
Let's go, fellas. Can't hold that garrison without
เก็บเก็บให้หมด วิ่งไป กำลังเสริมว่ะ โดนมึงไปแล้ว เรามาพร้อมกับ มันจะมีหน่วยต่อต้านอยู่นะครับผม โอ้ย ล่วง หรือเปล่าวะ จุ วิ่งไป อืม เฮ้ย คว้างระเบิดมา ลบ วิ่งกลับ โอ้ย เอ้ย ที่หลบไม่ค่อยจะอำนวยนิดหน่อย อืม จุ ว่ามา วิ่งไป ลวง เฮ้ยเฮ้ย สไลด์มางี้เหรอ เพื่อนยิงถึงไหม ไป บึมไปหนึ่ง ย้ายจุด ย้ายจุด ไม่ไหวเลย เอ้ย ขอกระสุนหน่อย เอายังไม่ถึงเวลานี่หว่า หมดว่ะ ลวง พี่ไปย้ายจุด เขียนไหม เช็คทีละปีก ปีกซ้ายก่อน ยิงไม่ค่อยจะถึง พี่ไป รถมาโอ้โห ขอกระสุนหน่อย
I need ammo, sir!
หัวหน้า
It's here, Private!
ได้ละ โอ้
Keep moving!
เช็ค โอ้ย ย้ายจุด โอ้ยระเบิดอื้อหือเกือบแล้ว
Push through to the bridge! Almost there!
เอ้ย
Snipers in the garrison! Second story!
อืมโอ้ยเพนเซอร์ มาว่ามา
First aid kit ready!
เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน
Ah! Uh, I can't move!
เชี่ย ลบลบลบ
Stay down! Somebody help me! Lobbing a smoke grenade!
วางก่อน ไปช่วยเพื่อน ไม่ทันว่ะ โดนยิงก่อน ช่างมันเถอะ
Pour it on!
มาว่ามา รถ ปืนก็ต้องยิง เพื่อนก็ต้องช่วย ให้ตายเถอะโรบิน ย้ายจุด อืม
Let's go! Come on!
ว่ามา โดนยิงไปเม็ดนึง เฮ้ย อืม
Move up! Go! Go!
เช็ค
Find your target!
คว้างไป
Tossing a smoke grenade!
บึ้ม เคลียร์ ว่ามา
Get your ammo, Daniels!
ไป วิ่งไป
A P C incoming! Throw down some smoke!
เฮ้ย
Targets on the second story!
เอ พี ซีมา
Pin them down!
ฮับแทร็กฮับแทร็ก อืม ว่ามา จุ อืม มีอีก ล่วง ล่วง ข้างบน เรียบร้อย จุ โอ้ย
Let's go!
โดนกดว่ะ
Come on!
ระเบิด ไป สมก กันเหนียวก่อน
They're thinning out!
วิ่ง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  วิ่ง
Keep hitting them!
โอ้
Ammo when you're ready, Private. We have to meet the Crowley and set up defensive positions.
ให้ชัวร์เช็คให้ ชัวร์
Germans will fight like hell to hold the garrison.
โอเควิ่งไป โอเคเคลียร์ไม่มีอะไรหรอก จุ เฮ้ยมันเหลือหนึ่งมันเหลือหนึ่ง เก็บหน่อยดิ อ๋อ ไม่โคตรหา ปล่อยเหลือ หนึ่ง
First aid kit ready when you are! I need that aid kit!
ซัสแมน ขอเม็ดคิด หน่อย
Here you go!
ให้ไวเคลียร์ละ
Crowley!
จับศัตรูได้สี่ เคลียร์
Garrison's almost clear.
It's not over yet.
The Germans will mount a counterattack soon.
โคตรเหนื่อย
We need to set up our defenses.
แต่เดี๋ยวต้องไปเคลียร์ข้างในอีกนะครับ
Follow me.
เราจะทำการยึดตึก ยึดตึกตึกนี้เลยนะครับ
French spotted!
ลุย ไปวิ่งไป โอเค ถึงที่ละ ที่หมาย มาว่ามา
Jerry's still inside. We have to take him out.
ลูกซอง วะ มาขอ หน่อย
Got ammo for you, Private.
หยิบไปเลย จังหวะนี้
Yeah, take this. Rousseau, get smoke in there.
Take this ขวางสโมกไป
Clear the lobby and then sweep the building.
ลม ควัน
Enemy reinforcements are coming.
ยิ่งกว่าไก่ ซีพี
All right, do it.
พร้อมละ เตรียมตัว Rider Kick ปัดเข้าไป เรียบร้อย ติดเลยวะ อืม
Area clear!
เคลียร์
Daniel, Zussman, head upstairs and secure the second floor.
ยิงดุมๆ ซุ่มๆ ก็โอเคแล้ว ไม่มีแล้วละ
We'll clear out the rest down here.
ไป เก็บ ถีบเลย โอเค มีอีกไหมจ๊ะ จุ คว้างไป ล่วง โอเค จำนวนวะ
On the floor, Fritz!
เรียบร้อยเคลียร์
Daniels, you gotta secure the enemy. Room clear.
มา sniper
First aid kit, Daniel. Gotta set up defenses.
สนับสนุน
Germans will be here soon.
พร้อมละ
We'll see them coming from here.
พร้อมบวก เตรียมตัว เตรียมตัว
If they get close, use the Molotovs.
หยิบ Molotov โอเค ระเบิดไฟให้ไวเลย พร้อมแล้วจ้ะ ปืนกล พร้อมตั้ง พร้อมสาด จังหวะนี้ ยังไงจ๊ะ พร้อมยังอะ พร้อมแล้วเด้อ
The whole city's fighting back. We're almost there.
มันยิงผู้แฟร์ผู้แดง เตรียมเลย
They're throwing smoke down the street.
รอรอรอ
Here they come. Daniels, aim for the driver. Everyone else, wait till they're in range.
อืม เรียบร้อย ระเบิด
Nice shot.
คุมกันตึก กันตึกไว้ ยื้อด้วย ล่วง
M Gs open fire.
จุ
Keep them off that bridge.
อืม เขียนตรงนี้ก่อน ว่ามา ล่วง จุ
Flamethrower in front.
โอเค เคลียร์ อืม
Take out that flamethrower.
อืม จุ
Snipers in the building across the stairs.
รอก่อน sniper ล่วงไป ไง อีก
They're getting too close. Enemies in front, use the Molotovs.
เพียบเลย อืม ไม่โดนเฉย โดนสิเฮ้ย มา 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 เอ้ย sniper อื้อหือหมอไม่เห็น มา เอ้ย เข้ามาใกล้แล้ว อืม
Half tracks coming across that far bridge.
จุ ให้ไวเลย reload
Take out that half-track turret.
เอ้ย อย่ามาส่อง เขิน ลงไป
They're making a push. Use Molotov cocktails.
อืม ขวางค็อกเทล จุ ไปขว้างไป
Panzerschreck!
ระเบิดไฟ โคตรโมโลตอฟ
Grenade!
โอ้โห เพียบเลย ตรงนี้เพียบเลย เพียบเลยลูกพี่ ไป หัวซัดแมน <laughs> โอ้โห เต็มเต็ม โอ้ย ไม่น่าเหลือ ไม่น่ารอด รีบออกไปจากที่นี่ ให้ไวเลย อาย เร็ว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  โอ้แม่ง หมดแรง ง่วงนอน
Incoming half-track.
เอ้ยเอ้ยฮับแท็กฮับแท็ก รีบหยิบบอมเลยให้ไวเลย
Grab that Panzerschreck and take out that half-track!
เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  หยิบหยิบหยิบ อาย เอ้ย เรียบร้อย โอ้ เคลียร์
They're retreating.
จุ ถอยทับไปแล้ว
We did it! We pushed them back!
เอ้ย เคลียร์
We did it, Daniels. Let's get back to the others.
ทำได้ แล้ว
I can see Crowley and Pearson up ahead.
<laughs> สบาย ชัยชนะเป็นของ ฝรั่งเศสนะครับ เยอรมันได้ถอยทัพไปแล้ว ไป รวมคน รวมกลุ่ม โอ้ เหนื่อยเลยภารกิจนี้
Outstanding work, boys.
ทั้งแทรกซึม
Outstanding.
ทั้งบวกอีก
We did it! The Gulf forces are entering the city.
ทำได้ สำเร็จแล้ว
Looks like we might get that champagne and caviar after all.
สูญเสียเยอะนิดหน่อย นะครับ
Hey, Daniels, you still think there's a young gal looking for a handsome G I?
แต่ก็นั่นแหละ การเสียสละ จะนำไป สู่ความสำเร็จ แบบ
Sorry, buddy.
ท่อง แท้ทิ้ง
That was just a boost to morale.
นะฮะ
Now he tells me.
เฮ้ย จบภารกิจเอ้ย อ๋อ ผู้ ผู้ ผู้
City of Lights.
ไอ้พวกนี้มันหลอนแล้วนะ หลอนเสียง เสียงระเบิดเสียงพลุอะ ก็ไม่แปลกที่จะหลอนเสียงพลุนะครับผม เพราะว่าที่ผ่านมาพวกเนี้ย มัน ผ่านเสียงระเบิดมาไงมันก็หลอนเป็นเรื่องปกติ
Something to celebrate, eh, Crowley?
นะครับ
There's no turning back.
จบภารกิจเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันภารกิจหน้าผม
France has reclaimed Paris.
อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ผมถ้าเป็นจำใหญ่ผมทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
Well, this ain't exactly War's not.
โอเคจะมีกัน เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Not gonna
อย่าลืมไลค์และ subscribe ด้วยนะ
That's what Turner's for.
Taking the garrison and helping to liberate Paris is something I'll never forget. Hell, I think I might have seen Pearson smile. We're gonna ride this momentum all the way to the Rhine.